สวัสดีครับวันนี้มาชวนจิบกาแฟในบรรยากาศของธรรมชาติป่าเต็งรังในใจกลางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ Skipper Garden นะครับเป็นคาเฟ่ที่มีผู้คนเดินทางแวะเวียน พบปะสังสรรค์พูดคุยจิบกาแฟ ทานขนมเค้กเรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจ และที่สำคัญเป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เหตุผลที่ผมชอบที่นี่ก็เพราะเรื่องของป่าไม้นี่แหละครับมีต้นไม้นานาชนิดซึ่งหาชมได้ยากในเมืองนะครับเป็นป่าเบญจพรรณป่าเต็งรังต้นยางต้นรังหรือแม้กระทั่งไม้คลุมดินและไม้ที่สามารถโตขึ้นได้ ในสภาพที่มีน้ำขังน้ำแฉะนะครับ มาชมที่นี่ก็เรียกได้ว่าอาจจะไม่ต้องไปถึงป่าเขาลำเนาไพรนะครับมาอยู่ที่กลางร้อยเอ็ดนะครับซึ่งส่วนบริการของเครื่องดื่มนะครับหรือว่า Coffee Bar นั้นก็อยู่ส่วนกลางของพื้นที่เลยนะครับมีเครื่องดื่มทุกชนิดนะครับกาแฟชาน้ำผลไม้มีอาหารให้บริการด้วยนะครับสถานที่ก็กว้างขวางนะครับไม่อึดอัดเลยนะครับมีเปลมีต้นไม้มีรูปแบบของอาคารทั้งอาคารปรับอากาศในห้องแอร์ซึ่งมองเห็นธรรมชาติผ่านกระจกได้เป็นอย่างดี สำหรับพื้นที่ อากาศธรรมชาตินะครับไม่ได้มีที่กั้นนะครับสามารถเลือกนั่งได้จะเป็นมาคนเดียวมาสองคนหรือว่ามาเป็นหมู่คณะก็สามารถเลือกที่นั่งได้ตามความชอบใจเลยนะครับ และโดยเฉพาะ ช่วง New Normal การป้องกันมาตรการต่างๆเพื่อไม่ให้โควิดระบาดที่นี่ผมคิดว่าน่าจะมีความปลอดภัยพอสมควรนะครับเพราะว่า สถานที่กว้างขวางนะครับอากาศโล่งเย็นสบายนะครับสามารถที่จะเลือกนั่งห่างจากผู้คนได้นะครับเก้าอี้เฟอร์นิเจอร์ให้บริการก็เพียบพร้อมนะครับสามารถที่จะนั่งจิบกาแฟแล้วก็ทำงานได้ทั้งวันเลยครับ สิ่งสำคัญที่สามารถมาเรียนรู้สร้างแรงบันดาลใจได้ที่นี่ก็คือเรื่องของการจัดวางผังของร้านนะครับการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์การใช้ไม้เก่ามาประดับตกแต่งการมุงหลังคาการใช้ทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นมาประยุกต์ให้สอดคล้องกับรูปแบบของคาเฟ่ซึ่งเจ้าของได้ออกแบบเอาไว้ได้อย่างน่าสนใจนะครับ ผมชอบการจัดเรียงของตัวอาคารที่สอดคล้องกับต้นไม้ทำลายต้นไม้ให้น้อยที่สุดก็คือใช้ของเก่าในพื้นที่ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับทำทางเดินระหว่างอาคารมีการแทรกตัวกิมมิคตัวเฟอร์นิเจอร์ตัวของเล่นซึ่งเป็นของท้องถิ่นนะครับแล้วก็มีการผูกเปล อยู่เป็นระยะระยะนะครับ ถ้าสังเกตให้ดีไม้ทั้งหลายเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพดีอยู่นะครับ ยังไม่ได้ผุพัง แสดงว่าเจ้าของดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับ หากมากับครอบครัวนะครับ มีลูกมีหลานมาด้วยนะครับ ผมแนะนำให้ลองตั้งคำถาม ชวนน้องๆพูดคุยถึงสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในแหล่งน้ำขังหรือว่าบนต้นไม้ ที่นี่มีสัตว์ค่อนข้างเยอะครับ มีกระรอก มีกระแต แล้วก็มีสัตว์ชนิดเล็กๆพวกแมลงก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญนะครับ นอกจากนี้ก็มีอาคารให้เลือกนั่ง แล้วก็สามารถที่จะมาดูแนวคิดการออกแบบหลังคาโครงสร้างอาคารที่นั่งรวมถึงการประยุกต์ใช้ของเก่าให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์การใช้งานนะครับ สถานที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เวลาไปไหนผมมักจะต้องแวะแล้วก็เยี่ยมชมก็คือเรื่องของห้องน้ำห้องท่านั่นเองนะครับ ที่นี่ก็ออกแบบห้องน้ำให้อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ ใช้ไม้เป็นโครงสร้างหลักนะครับ ซึ่งน่าสนใจว่ายังอยู่ในสภาพดีอยู่ ห้องน้ำก็เปิดโล่งให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับ สามารถที่จะมองวิวต้นไม้ แล้วก็ทิวทัศน์ด้านข้างได้อย่างปลอดโปร่งโล่งใจนะครับ เห็นสีเขียวตัดกับไม้สีส้มสีน้ำตาลเนี่ยก็รู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ เวลาที่เรา ปัสสาวะเราเข้าห้องน้ำเพื่อถ่ายหนักเราก็ยังอยู่ภายใต้ ไม้แล้วก็ธรรมชาติ แล้วก็ได้ยินเสียงนกเสียงจักจั่นเสียงแมลงนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำที่น่าสนใจนะครับ ผมชอบครับ ถ้ามีโอกาสมาท่องเที่ยวที่เมืองร้อยเอ็ดหรือแวะมาทำกิจธุระนะครับ New Normal แบบนี้นะครับ สถานที่ที่เหมาะที่จะแวะเวียนมาจิบกาแฟ ในบรรยากาศที่รู้สึกปลอดภัยนะครับ Skipper Garden แห่งนี้นะผมคิดว่าน่าจะตอบโจทย์คุณได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับ Skipper Garden ใจกลางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ